สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลน์ CookieRun นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่านะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมาย้อนรำลึกเซตสมัยซีซั่นเก่าๆเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวตั้งแต่เดี๋ยววันพุธหน้านะครับเดี๋ยวผมจะกลับมายัง ซีซั่นปัจจุบันแล้วนะครับประมาณซีซั่น8ซีซั่น9นะครับก็คือจะมาย้อนรำลึกพวกคุกกี้ อะไรแพนเค้กหรือนักธนูสายลมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพุธหน้าเป็นต้นไปเนาะขอจากตั้งแต่พุธหน้าเดี๋ยวผมจะ กลับมาย้อนรำลึกเซตไม่ใช่เซตดิประมาณซีซั่นปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้ คือผมก็ย้อนรำลึกไปเกือบทุกเซตแล้วนะตั้งแต่ผมทำคลิปช่วงนี้มานะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ อาจจะหมดแล้วแหละนะครับสำหรับเซตทำคะแนนนะครับ อาจจะผมก็ช่วงนี้อาจจะหาคิดช่วงใหม่มาแทนนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะย้อนรำลึกเซตอะไรแล้วอะเพราะว่าทำมาตั้ง50กว่า part ก็ ย้อนรำลึกไปน่าจะเกือบทุกเซตแล้วอะพวกเซตเกี่ยวกับเก็บเหรียญทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนรำลึกเซต คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับจับคู่กับ ลูกแก้วจิ้งจอกนะครับแล้วก็วิ่งผลัดเป็นพ่อมดนะครับอันนี้สมัยซีซั่น2เลยอันนี้เซตนี้จะวิ่งได้อยู่ราวๆประมาณ18ล้านนะครับ วิ่งใน โลก candy นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันยังไม่มี episode map ไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาย้อนรำลึกในเซตนี้สำหรับสมบัติที่ผมจำได้นะก็จะมีขนนก มีโคงโคโลโคงนะครับแล้วก็ ตัวจอยเกมนะครับก็เซตก็มีเท่านี้แหละนะครับที่เขาใช้นะครับแต่สมัยซีซั่น2ตอนนั้นผมเล่น CookieRun กากมากเลยนะคือ สมัยเมื่อก่อนอะคือ CookieRun ด่านมันยากมากไงมันไม่เหมือนซีซั่นปัจจุบันอะซีซั่นปัจจุบันเนี่ยด่านมันก็ดูแบบง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนรำลึกกันใน part นี้เลยแล้วกันเนาะนะครับ สมบัตินี่ผมไม่ใส่ตามอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมไม่มี ซึ่งเซตเนี้ยมันจะอาศัยตอนแปลงร่างเป็นคนนะครับเราก็ต้องกระโดด2 step อะครับ นี่ครับ เราจะได้คะแนนสูงจากพวกเยลลี่หมีครับทั้งเยลลี่หมีสีเหลืองแล้วก็สีชมพู แล้วก็ตรงจังหวะไหนที่เราคิดว่า คือเราต้องกระโดด2 step ให้น้อยที่สุดอะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็น จิ้งจอกอีกทีไง อันนี้ตอนนี้อยู่ในร่างคนอยู่นะครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ยพ้นไม่ได้กระโดด ก็ต้องยอมกระโดด2 step ไปอะนะครับ เรายิ่งขึ้น bonus time เนี่ยโหคะแนนนี่เยอะครับ คือถ้าจังหวะคือสมัยซีซั่น2อ่ะถ้าจังหวะดีอ่ะอาจจะได้ถึง20ล้านก็ได้นะครับ สมัยเมื่อก่อนตอนนั้นผมทำคะแนนได้มากสุดก็ เกือบ10ล้านนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนนั้นของผมยังไม่ค่อยเยอะไง นะครับ ตอนนี้กระโดด2 step มา5ครั้งละ ทุกๆการกระโดด2 step ประมาณ6ครั้งหรือ6ครั้งขึ้นไปนะครับมันจะเปลี่ยนร่างไงนะครับมันจะเปลี่ยนร่างทุกครั้ง เนี่ยผมกระโดด2 step อีกทีน่าจะกลับไปเป็นหมาป่าละ อ่ะอีกทีเนาะ ทุกครั้งที่ตอนมันเป็นหมาป่าเราก็ต้องรีบกระโดด2 step เพื่อที่จะ กลับร่างไปเป็นคนเหมือนเดิมนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยว คะแนนมันจะหายไปไงเนี่ย คือทวิกจังหวะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยกลับเป็นร่างหมาป่าแล้วก็ต้องหาจังหวะกระโดด2 step เนี่ยอย่างตอนได้ item เนี้ยเราก็ต้องกระโดด นี่ เนี่ยจังหวะจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ เนี่ยครับก็ มัน step มันก็จะประมาณนี้นี่แหละเราก็ต้องรีบ ให้กลับไปเป็น ร่างคนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะครับ มาต่อกันเลย โหไอ้ด่านไอเนี้ยผมยังจำได้เลยสมัยซีซั่นเก่าๆเนี่ยผมตกหลุมบ่อยมากเลยด่านเนี้ย มันค่อนข้างยากไงเมื่อก่อนนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆเกม CookieRun นะมันจะรู้อยู่แล้วไงนะครับที่ติดตามมันตั้งแต่สมัยซีซั่นแรกเลยนะครับ part 2นี่ก็จะเป็นพ่อมดนะครับ นี่ตอนนี้เลือดจะหมดละ สำหรับ part 2นะครับคุกกี้พ่อมดเนี่ย มันก็จะอาศัยสิ่งกีดขวางเยอะเยอะๆครับเพราะว่าตอนที่มันไล่เวทอ่ะ มันจะเปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้เป็นเยลลี่ไอศครีมนะครับ part 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะไอ้ด่านเนี้ย สมัยก่อนอ่ะมันมี slow นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ ผมนึกว่าเสียงอะไรเสียงรถ ถ้ายังจำได้นะด่านเนี้ยโห เมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นด่าน slow นะ ไอตอนที่มันเป็น slow อ่ะ เราต้องกะจังหวะการโดดให้ดีครับเพราะถ้าเราโดดพลาดอ่ะ ตกหลุมเลยนะ ผมเคยงงไงตอนเล่นครั้งแรกอ่ะ ตกหลุมตามระเบียบเลยครับ ตอนผมเล่นครั้งแรกนะครับ แล้วก็สมัยซีซั่นเก่าๆอ่ะ หลอดเลือดมันจะยังไม่ยาวมากนะ หลอดเลือดจะอยู่ประมาณตรงเหรียญนะครับตรงเหรียญเงินน่ะนะครับคือ ประมาณครึ่งหลอดของหน้าจอโทรศัพท์น่าจะประมาณนั้นเนาะเพราะสมัยตอนนั้นอ่ะหลอดเลือดยังไม่ยาวมากไง แต่สมัยซีซั่นเนี้ยโอ้โหเลือดนี่ยาวถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ถึงเลือดยาวก็จริงนะแต่เลือดอ่ะพลังงานอ่ะลดแม่งโคตรไวอ่ะครับ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะซีซั่นเก่าๆอ่ะถึงหลอดเลือดจะสั้นอ่ะแต่เลือดมันลดช้าไงนะครับบวกกับสุ่มพลังงานช้าลงอีกอ่ะโอ้โหยิ่งลดช้าเข้าไปใหญ่อ่ะนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้ bonus time เลย กะว่าจะขึ้นไปเก็บอะไรสักหน่อย item นั้นมันดันเสกพอดีเลยไง เนี่ยแล้วก็ด่านสุดท้ายครับเมื่อก่อนนี่โอ้โห ยากมากครับ ด่านนี่แบบอย่างก็ขุมนรกอ่ะ แต่สมัยซีซั่นเนี้ยก็มันก็ยากอยู่นะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ยากนะแต่หลังๆเนี่ยมันจะยากนะสำหรับ episode 1อ่ะนะครับ อ่ะเลือดหมดละ อ่ะก็ย้อนรำลึกไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับใน part นี้นะครับก็เป็นเซตที่ ต้องคือทุกๆเซตนะครับคือมันจะมีบางเซตที่มันต้องใช้จังหวะถ้าจังหวะดีมันก็ได้คะแนนเยอะนะครับ อ่ะสำหรับในวันพุธหน้านะครับผมกล่าวว่า ผมพูดผิดเดี๋ยวในวันพุธหน้าเนี่ยผมจะย้อนรำลึกในซีซั่นเก่าๆอีกสักเซตหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพุธต่อไปเนี่ยผมก็จะย้อนรำลึกเซตสมัยซีซั่น8ซีซั่น9ในปัจจุบันนะครับเพราะว่า เพราะว่าอย่างคุกกี้พวก คุกกี้แพนเค้กคุกกี้นักธนูแห่งสายลมเนี่ยมันก็ถือว่าเก่าแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ CookieRun มันไม่มีอะไรอัปเดตไงก็เลยทำให้คุกกี้ พวก อะไรอะไอ้นักธนูแห่งสายลมกับ แพนเค้กเนี่ยน่าจะกลายเป็นตัวเก่าไปแล้วไงก็เลยเดี๋ยวจะทำมาย้อนรำลึกเลยละกันนะครับแต่อีกสัก2อาทิตย์เนาะแต่ในวันพุธหน้าเนี่ยขอเซตในซีซั่นเก่าอีกสักเซตหนึ่งแล้วกันนะมาย้อนรำลึกนะครับ อ่ะวันนี้ไว้เท่านี้กันเนาะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ